ผนังที่ใส่วอลล่าลงไปแล้วอะมันเปลี่ยนโทนไปเลยจริงๆ มันก็เลยตอบโจทย์ว่าเออมันเป็นอิฐบล็อกที่เราอยากให้บ้านมันเป็นแบบนี้
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่น่ารักของเรากันนะคะ น่าประทับใจมากๆ ตั้งแต่มาเดินงานบ้านและสวนแล้วนะคะ ความน่ารักของเขาคือไม่ได้มาแค่จองอย่างเดียวนะ แต่เขาตามหาเซลล์ที่ขายให้เขา เพราะว่าเขาบอกว่าอยากให้น้องได้ค่าคอม อันนี้คือความน่ารักที่เรารู้สึกว่าจริงใจดีอะไรอย่างเงี้ย พอสีโอเคก็เลยทำพอทำรอบที่หนึ่งเสร็จก็เลยทำรอบที่สองแล้วก็รอบที่สามซึ่งครั้งเนี้ยเรานัดเขาก็ด้วยความน่ารักมากๆ เลยอยากมาเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน เราได้มีเตรียมของรางวัลให้กับเขาให้เขาแบบประทับใจนะเพราะว่าอยากขอบคุณจริง ๆ ที่ลูกค้าน่ารักน่ารักจากที่ใช้เรามาสามครั้งแล้ว แล้วก็เขาเตรียมแล้วที่จะทำรอบที่สี่ด้วยกันนะเราก็เลยขอชิงเซอร์ไพรส์ก่อนเลย แล้วไปเจอกันเลยดีกว่าอ่ะ
ชื่อจิ๊บนะคะ
ชื่อตีนะครับ
งานบ้านและสวนที่ไบเทคปีที่แล้วปีหกหกค่ะ คือตอนที่ไปเดินที่งานไบเทคอะค่ะ พอเดินเดินผ่านบูธวอลล่าค่ะ เห็นที่มันเป็นผนังอิฐบล็อกสีเทาๆหน้าบูธ ก็เลยเดินเข้าไปจับตอนแรกคิดว่าเป็นเป็นกระเบื้อง แต่ปรากฏว่ามันเป็นแผ่น พี ยู ก็เลยลองเข้าไปสอบถาม ก็ก็เลยก็เลยชอบแล้วก็เลยได้มาค่ะ ที่สำคัญคือปัญหาจากการที่เราซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็ผนังที่เราคิดทำเนี่ยผนังฝั่งเนี้ยที่เราคิดว่าจะเอาจะหาอะไรมา protect อะคือผนังมันร้อน ปรากฏว่าเอ่อวอลล่าบอกว่าผนังอันเนี้ยนอกจากเป็นอิฐบล็อกสวยแล้วเบาที่สำคัญคือมันช่วยเรื่องกันแดดช่วยเรื่องทนความร้อนได้มากขึ้น มันก็เลยตอบโจทย์ว่าเออมันเป็นอิฐบล็อกที่เราอยากให้บ้านมันเป็นแบบนี้แล้วก็ช่วยเรื่องช่วยเรื่องความร้อนด้วย มีปัญหาคืออยากได้เพิ่ม <laughs> อยากได้เพิ่มอยากได้เพิ่มตรงอื่นไปเรื่อยๆมันไม่หยุด ก็ยังยังไม่เจอปัญหาอะไรนะคะ ก็ชอบไม่ไม่ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยค่ะ รวมถึงอ่ะคือเรื่องความสวยนี่คือชอบมาก คือตรงโทนนั้นมันมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะถ้าถ้าเดี๋ยวได้ดูจะเห็นว่าผนังที่มันเป็นวอลเปเปอร์เดิมที่มาจากโครงการกับผนังที่ใส่วอลล่าลงไปแล้วอ่ะมันเปลี่ยนโทนไปเลยจริงๆ ความประทับใจกับวอลล่าเหรอคะ อย่างที่เห็นคือจริงๆห้องเนี้ยค่ะ ร้อนมากเลยเลยว่า อืม ทำยังไงดีให้ห้องนี้มันแบบหายร้อน รวมถึงอยากให้ผนังมันสวยขึ้น นี่ก็เลยเปลี่ยนโทนให้เป็นสีขาวแบบอิฐบล็อก เพื่อที่ให้ห้องมันจะดูแบบมีความเชื่อมโยงกับข้างล่าง แล้วก็ดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ ก็ชอบเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ ผนังนี้ที่บอกว่าฝั่งนี้มันเป็นทิศใต้ มันก็เลยจะมีความร้อนแบบ ซับแดดเต็มที่เลยในตอนกลางวัน ก็เลยติดผนังวอลล่าฝั่งนี้และฝั่งนี้ที่จะมีความโดนแดดเยอะ ถามว่าประทับใจอะไรวอลล่าใช่ไหมคะ ก็คือประทับใจตั้งแต่ก็เจอทางน้องไนท์ทางคุณแอนนะคะ service ดีมาก แล้วก็เราส่ง reference สีที่เราอยากได้ไปของของห้องข้างล่างก่อน แล้วก็ทางทางทีมน้องไนท์แล้วก็ทุกคนนะคะ custom สีที่เราชอบ ชอบคือขึ้นแบบให้เราเห็นเลย ขึ้นแบบให้เราเห็นเลยว่าทำออกมาแล้วจะสีประมาณนี้นะ แล้ววันที่มาวัดพื้นที่มาดูที่หน้างานจริงอะค่ะ เอาตัวอย่างของแผ่นสีเนี่ยมาให้เราเลือกหลายๆเฉด แล้วก็ช่วยเราเลือกตอบโจทย์ที่กับที่เราคิดไว้ หลังจากที่ติด ผนังวอลล่าของห้องนั่งเล่นข้างล่างแล้วก็ห้องนอนนะคะ พอดีว่างานที่สามที่ตัดสินใจให้วอลล่ามาช่วยนี่คือผนังด้านนอกตรงนี้ค่ะ ของเดิมเนี่ยก็จะเป็นบ้านปกติเลยเป็นเป็นผนังปูนทาสี แล้วก็โดนแดดเต็มๆ ก็เลยให้ทีมวอลล่าค่ะ ช่วยมาติดผนังด้านนอกอีกจุดหนึ่งเพื่อกันความร้อนของห้องนอนแบบเต็มที่ แล้วก็ทำให้ผนังมันไม่ร้อนจนเกินไป ก็อันนี้ก็คือมีความประทับใจอีกอันหนึ่งคือเป็นทีมติดตั้งอะค่ะ คือคุณเบิร์ตทำให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องง่ายตั้งแต่การติดครั้งแรกเลยคือทำงานสะอาดเนี้ยบ แล้วก็ เอ่อคุยง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็บอกเราทุกจุดว่าตรงนี้ไม่ต้องเอาออก ตรงนี้ต้องเอาออกนะ หรือตรงนี้แบบไหน แล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อทุกคนที่มาทำงานเนี่ยค่ะน่ารักมากเลย จะบอกว่าคนที่อยากตกแต่งผนังนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่ๆแล้ว คือแผ่น พี ยู ตกแต่งที่จะช่วยทางเรื่องความร้อน แล้วก็ช่วยเรื่องให้บ้านสวยขึ้น อย่างอย่างเราเนี้ยค่ะ ชอบเป็นแนวพวกอิฐบล็อก ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นปูนเป็นกระเบื้องอีกต่อไปแล้ว มันจะเป็นวัสดุที่เรียกว่าแผ่น พี ยู หรืออยาก custom เป็นสีอื่นเนี่ยค่ะ ก็สามารถไปคุยกับเขาได้ว่าเราอยากได้ได้สีไหนอย่างของเราอ่ะ กว่าจะได้เป็นสีนี้ออกมาก็ตกผลึกอยู่เหมือนกัน แต่วอลล่าก็ออกแบบและทำสีให้เราได้แบบที่เราอยากได้ค่ะ เอ่อด้วยความที่ผนังของบ้านเนี่ยค่ะ มันเป็นผนัง precast ก็เลยกังวลเรื่องการเจาะการทุบอะค่ะ แต่ว่าหน้างานที่มาทำอะค่ะ ทีมคุณเบิร์ตคือสามารถทำได้ทุกอย่างเลย คือจะเป็น precast หรอ โอเค ยิงยิงกันแบบเจาะสว่าน แล้วก็ยิงกันจนปืนหัก แต่ก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ผนังไม่มีความเสียหายเลย แล้วก็ติดออกมาได้สวยได้เนียบแบบนี้เลยค่ะ ไม่กังวลเลยค่ะ สามคำให้วอลล่านะคะ สวยทนแดด
จริงก็อยากขอบคุณคุณจี๊บแล้วก็คุณมนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่ามีแอบเซอร์ไพรส์เพราะตอนติดต่อมาเนี่ย เราไม่ได้บอกว่าเราจะมาทำอะไรยังไงแต่มารีวิวให้ฟรีเลย
อ่า
ก็เซอร์ไพรส์ค่ะ ก็จะมีนี่เดี๋ยวส่งคูปองส่วนลดให้
จริงเหรอ
สามหมื่นบาท ให้สามหมื่นบาทค่ะ <laughs> เดี๋ยวส่งคูปองไปให้นะคะ เดี๋ยวให้น้องไหนส่งคูปองไปให้
ขอบคุณมากเลยค่ะผนังที่สี่มาแน่นอน
ต้องขอบคุณคุณจี๊บมากๆ เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆมากๆมาก
อ่าค่ะ ต่อให้ไม่ส่งคูปองให้ผนังสี่ก็มาแน่นอนแน่
ๆใช่ รู้เลยว่าคุณจี๊บอะยังไงก็ทำเพราะว่าเตรียมแผนไว้แล้วแต่ว่าเราก็แบบเอ๊ะจะยังไงดี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี้ยคุยกับน้องอยู่ว่าอยากอยากขอบคุณลูกค้าจริงๆค่ะนี่
อ๋อค่ะนี
<laughs> อีนะ
่
อ่ะขอสามคำใหม่อีกทีนึงแล้วกัน
สวยทนแดด
นะคะ
สวยทนแดด
รู้เลยว่าใครเป็นผู้นำในบ้าน
ผู้จ่ายเงินเหมือนพรีเซนเตอร์ทีวีนะ
แต่ทีมคุณเบิร์ดดีเนี่ย
นี่
โอเค ขอบคุณมากค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เย้